ดูเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วดูงานแห่หลวงพ่อ แม่งติดกับพลาสติกวันนี้กู วิ่งอยู่3 วัน 3 รอบ ถึงจะขนของไม่ได้ ถึงของหมดร้านก็ไม่ใหญ่ นี่ติดกันอย่างเงี้ย สัตว์ ดูนี่เหล็กจะหลุดอีกแล้ว นี่เอ้ย ดูนี่ติดกับพลาสติกนี่ดู ช่างส้นตีนอะไรติดกับพลาสติกเห็นไหม เชื่อมติดกับพลาสติก แล้วดูรอยเชื่อม สัตว์ มีแต้มไว้เฉยเลย โวยเถอะ แม่ดูมัน จะหลุดแหล่ไม่แหล่ งานแหมพ่อขาย3ที่ ทั้งริมแม่น้ำทั้ง ที่ดิน ทั้งวัดโสธรกูจะขนของยังไงอะ สัตว์ดู แม่ง ช่างกูควยอย่างนี้ แม่งวันนี้เจ็บใจหายขนถึง3 รอบ เพราะกลัวตรงนี้หักนี่ ติดกับพลาสติก นี่ติดกับพลาสติก ติดกับพลาสติกนี่ ขน3 รอบ เฮียแล้วนี่ดูแต้ม แต้มอย่างนี้ แล้วก็แทงคอไป แล้วก็ติดล็อกอย่างเงี้ย กูจะขนยังไงอ่ะนี่ขนาดเปลี่ยนล้อนะ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรแล้วนะ ไม่ไหวเลยกู งานแห่นี้ จะขนยังไงวะ ขนแม่ง5 รอบอ่ะ เบื่อเลยเบื่อเลยเบื่อเลย